สวัสดีครับ สวัสดีครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ครับพอเห็นนะครับ ก็ นะครับมาอยู่ที่เขื่อนดิน แก่งกระจานครับ ก็ทำมาหลายคลิปแล้วครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปอำลานะครับอำลาจากเขื่อน ฮะ กลับไปทำงานนะครับ ก็ได้เวลาที่ต้องเดินทาง นะครับ ไปทำงานแล้วนะครับ ก็ สวัสดีนะครับ ก็จากช่องป๊าป๊าสตอรี่นะครับ แล้วก็ช่อง ป๊าป๊าพยอมมาแล้วนะครับ ตามหลังด้วย FC พอตอนะครับ ก็ วันนี้เป็นวันหยุดนะครับ ก็ได้มาทำคลิปที่เขื่อนดินแก่งกระจานเดี๋ยวผมจะ อ่านกล้องกลับไป ด้านนู้นนะครับ ก็ มีนักท่องเที่ยวนะครับสัญจรไปมานะครับ ซึ่งผมจะพูดก็ไม่ เป็นการรบกวนนะครับ ก็คนที่อยู่ ด้านซ้ายด้านขวา แล้วก็ช่อง YouTube หลายๆช่องก็มาทำ กันอยู่ในละแวกนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะกลับกล้อง นะครับ ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ที่เขื่อนดินแก่งกระจาน นะครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องป๊าป๊าสตอรี่ครับ แล้วก็ช่องป๊าป๊าพยอมนะครับ มาแล้วตามหลังด้วย FC พอตอ นะครับ ซึ่ง เป็นช่อง YouTube นะครับ น้องใหม่นะครับ ยัง มียอด sub น้อยนะครับ ก็ฝาก FC ช่วย กดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ช่องป๊าป๊าสตอรี่แล้วก็ช่อง ป๊าป๊า พยอมมาแล้วนะครับ สองช่องนะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่เขื่อนนะครับเขื่อนดินแก่งกระจานนะครับ ก็ซึ่งเป็นคลิปที่ จะต้องอำลาเขื่อนนะครับ ก็เนื่องจะด้วยได้เวลาที่จะต้อง เดินทางนะครับ ไปทำงานนะครับ ที่อำเภอบางสะพานน้อยนะครับ ก็แสงมันจะประมาณนี้นะครับ คงจะไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับ ก็ยังอยู่ที่เขื่อนดินแก่งกระจานนะครับ ก็ยังอยู่ที่เขื่อนดินนะครับเขื่อนดินแก่งกระจานก็บรรยากาศ โดยรอบ นะครับ ก็มีนักท่องเที่ยว นะครับ ก็ <laughs> มากันมากมายซึ่งเป็นวันหยุดนะครับวันเสาร์นะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะน่าจะย้อนแสงนะครับจะตั้งกล้องใหม่ นะครับ ก็เป็น อย่างนี้นะครับ ก็ ครับประมาณนี้ นะครับคลิปนี้ก็น่าจะเป็น คลิปรองจากคลิปสุดท้ายนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำอีกคลิปหนึ่งเวลาเดินทาง กลับไปนะฮะอำลาเขื่อนแก่งกระจานจริงๆแล้วแก่งกระจานเป็นบ้านเกิดนะครับ แต่ผมส่วนตัวไม่ได้อยู่นะครับ ส่วนตัวผมไป เดินทางไปทำงานนะครับ กรุงเทพ จะส่วนใหญ่นะครับ ก็ นานๆกลับมาทีก็มารีวิวมาถ่ายทำนะครับช่อง YouTube นี่เป็น มาจากไหนครับ
มาจากสวีเดนค่ะ
สวีเดนครับ ก็ผมมี FC อยู่สวีเดนหลายคน ก็ได้เจอ ชาวต่างชาตินะครับ ที่เดินทางมาจากสวีเดน นะครับ แล้วก็มาเที่ยวชมเขื่อนแก่งกระจานนะครับ ประมาณนี้ นะครับ ก็ ช่อง YouTube ที่เป็นเพื่อนๆนะครับ ก็อยู่ คนไทยที่ไปอยู่ต่าง ประเทศนะฮะหลายช่องนะครับ ก็เจอช่องนี้ ครับคลิปนี้ก็ เดี๋ยวผมจะทำอีกคลิปหนึ่งนะครับ ฝาก FC ช่วยกดติดตามนะครับ ช่องป๊าป๊าสตอรี่แล้วก็ช่อง ป๊าป๊าพยอมมาแล้วนะครับ ก็จะถ่ายทำบรรยากาศนะครับให้ดู นะครับ ก็ ฮะประมาณนี้ครับประมาณนี้ นะครับ ครับพี่ มาจากไหนครับ
สวีเดนค่ะ
สวีเดนนะครับ เป็น FC ที่อยู่สวีเดนนะครับ ก็เป็น FC ที่อยู่สวีเดน มันจะย้อนแสงมันจะไม่เท่าไหร่ครับ ก็ขอถ่าย บอกเขาว่ามาจากช่อง YouTube ฮัลโหล
Hello.
Good morning ครับก็ เป็นช่อง YouTube นะครับ ก็ขอถ่ายFC ที่มาจากประเทศสวีเดนครับมาจากสวีเดน มีอะไรพูดฝาก ในช่องอะไรบ้าง ให้ฝรั่งพูด
You speak Prata svenska.
Jag pratar svenska.
Ja.
Vi är uppe vid en stor damm
มาเที่ยวแก่งกระจานเป็นยังไงบ้างครับ
som tillverkar elektricitet.
อ๋อ
Det är den största dammen som finns
Sweden.
i Thailand.
ครับครับครับ ก็เป็น FC ที่มาจากสวีเดนนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ
ครับ
ครับ ขอบคุณครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ก็เป็นนักท่องเที่ยวแล้วครับ ที่มาเที่ยวสันเขื่อน พี่ครับ พี่ให้บริการอะไรมั่ง
อ๋อเกี่ยวกับพวกเรือนำเที่ยวเขื่อนแก่งกระจาน
พี่เขาเป็น ให้บริการเกี่ยวกับเรือนะครับเกี่ยวกับเรือล่องแก่งนะครับ ก็ มีเบอร์โทรไหมครับ ฝากเบอร์โทรได้ครับ
0904386742
090
438
438
6742
6742ท่านใดที่จะล่องแก่งนะครับ ก็ติดต่อมาเบอร์นี้นะครับ ก็เดี๋ยว จะเดี๋ยวเก็บเบอร์ไว้นะครับ ก็ เป็นชาวบ้านที่ให้บริการ นะครับเรือล่องแก่งกระจานนะครับ ก็คิดอัตราค่าจ้าง อัตราค่าจ้างเป็นยังไงครับ
อ๋อเหมาลำ600 บาท
ต่อหนึ่งวัน
ต่อไม่ต่อลำ
ต่อลำ
45 นาที
40ประมาณ45 นาทีครับประมาณ600 บาทนะครับ ต่อครั้ง ครับก็ท่านใดอยากจะ มาเที่ยวชมเขื่อนแก่งกระจานอยู่นะตั้งอยู่จังหวัดเพชรบุรีนะครับอำเภอแก่งกระจานก็ ติดต่อเบอร์โทรอย่างที่ให้ไปเมื่อกี้นะครับพี่เขา เป็นชาวบ้านละแวกแถวนี้นะครับ ก็ให้บริการเรือ ชม ล่องแก่งนะครับชมเกาะแก่งต่างๆนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ เป็นคลิปสุดท้ายนะครับต้องอำลาแก่งกระจานเพราะว่าต้องเดินทาง นะครับกลับ ไปที่ทำงานนะครับ วันนี้ก็ซึ่งเป็นวันหยุดนะครับ ก็มีโอกาสได้มาทำคลิปให้ FC ดูนะครับ ก็ขอบคุณพี่มากเลยครับ
ครับผม
ครับครับสวัสดีครับ บ๊ายบายไปด้วยกันเลยครับ